วันนี้ซานโต้มีตลาดของกินดีๆมาแนะนำ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุข ผมมีตลาดที่มีของกินมากมายมาแนะนำ โดยเราจะจองตั๋วรถไฟฟ้าไปที่สถานีแพรกษา ค่าโดยสารจากอุดมสุขไปแพรกษา ราคาเพียงเที่ยวละ 15 บาทเอง ถูกมาก เราได้ตั๋วมาแล้วไปกันเลย หรือใครจะจองตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ หลังจากนั้นเราก็มาขึ้นฝั่งที่ไปเคหะ นี่ไงเรามาถึงสถานีแพรกษาแล้ว นั่ง BTS เพียง 20 นาทีกว่าๆเอง ตลาดจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเลย แถมยังมีโรบินสันให้เดินเล่นอีกด้วย ลงมาจาก BTS จะเห็นทางออกที่ 1 กับ 2 หลังจากนั้นเดินมาออกฝั่งทางออกที่ 1 พอเดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าเราจะถึงตลาดเลย สะดวกสบายมากๆ เพียงเท่านี้เราก็มาถึงตลาดแบล็คมาร์เก็ตสมุทรปราการแล้ว มีทั้งโซนของกินแล้วก็โซนเสื้อผ้า เรามาประเดิมร้านแรกด้วยร้านขนมจีนกันเลย น่าอร่อยมาก น้ำขนมจีนดูเข้มข้นมาก ในส่วนร้านที่ 2 จะเป็นร้านส้มตำ มีตำทะเลหลากหลายมากมายให้เลือก ส่วนผมก็เลยจัดตำกุ้งสดมา น่ากินมาก ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านผัดหมี่ราคาแค่ 20 บาทเอง มีหลายแบบให้เลือก อันนี้ก็น่ากินเหมือนกัน อดใจไม่ไหว จัดของคาวไปแล้ว พลาดของหวานไม่ได้ ข้าวเหนียวมะม่วงราคา 20 บาท ในตลาดเขาก็จะมีที่นั่งให้เลือก โต๊ะไหนว่างสามารถเลือกนั่งได้เลย บรรยากาศดีมาก เห็นเขาบอกว่าตลาดเปิดทุกวัน 4 โมงถึงเที่ยงคืน ของกินยังมีอีกมากมาย ถ่ายมาไม่หมด โอ้ย ปิดท้ายด้วยไก่ทอด น่ากินมาก